โค้ชฟิล์มคิดว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่ทำ backtest คะ
จริงๆ แล้วพี่มองว่าเรายังไม่เห็นคุณค่าว่าเราทำ backtest ไปเพื่ออะไรมากกว่า อันที่สองก็คือยังไม่รู้วิธีการ ไม่เคยมีใครสอนเราเลยว่ามันทำยังไงหรอไอ้ที่บอกว่า backtest เนี่ย กับอีกอันนึงสุดท้ายก็คือ พี่เป็นมนุษย์ธาตุลมเนาะ อะไรที่มันเกี่ยวกับตัวเลขสถิติคือไม่ได้เลย จนมีโค้ชโอ๊ตนี่แหละที่เข้ามาเป็นโค้ชนะคะ แล้วเก่งในเรื่องของทำ Excel ในเรื่องของการเก็บข้อมูลนู่นนั่นนี่ทำให้เราสามารถที่จะ backtest แล้วก็มีไฟล์เก็บสถิติที่เป็นระบบและใช้งานได้อย่างง่ายมาก ๆ มันก็เลยกลายมาเป็นคอร์สคอร์สนี้นะคะ ที่กำลังจะสอนให้กับนักเรียน Bravo Mastering Trading View and Backtest ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจคอร์สนี้นะคะ แต่ยังไม่ได้เป็นนักเรียนของ Bravo นะคะ วันนี้เนี่ยฟิล์มมีราคาพิเศษมาให้จากราคาเต็ม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ แต่รับจำนวนจำกัดแค่ หนึ่งร้อย สิทธิ์เท่านั้นนะคะ ใครนะคะ อยากรู้ว่าการ backtest ที่ถูกต้องทำเป็นระบบมันทำยังไง และอยากได้ไฟล์เก็บสถิติอันนี้ด้วยนะคะ เรามาเจอกันในคอร์สค่ะ